เจอกันในคลิปที่สองนะ เพราะว่าเพิ่งทำคลิปแรกไป แล้วก็ส่งไว้ให้พี่ๆเพื่อนๆดู เพื่อนบางคนก็คอมเมนต์ว่า อืม กล้องกล้องมันต่ำไปเปล่า ภาพมันเอียงไม่โอเค ไม่สวย ไปแต่งหน้าปะ เออ ประมาณว่าเขาคงกลัวนะ เออ คิดว่าเขาคงกลัว เออพี่บางคนก็บอกว่า เออ จะรอดูคลิปสองนะ เออแต่ละแล้วร้านจะอยู่ตรงไหนเหรอ <laughs> ประมาณว่าสนใจของถูก อืม แล้วก็ อืม อีกคนนึงก็บอกว่า พี่ พี่หนูว่าพี่ไปเป็นเซลล์ฟรีแลนซ์ให้ร้านเจหลีป่ะ เพราะว่าอะไรก็เจหลีเจหลีเห็นพูดมาตั้งนานแล้วร้านเจหลีเนี่ย อืม ก็ดีเหมือนกันเนาะว่าจะไปขอค่าโฆษณาเขาเนาะเราอุตส่าห์แนะนำอ่า สินค้าของเขาเนาะแต่จริงๆแล้วเขาขายดีอยู่แล้วล่ะไม่ต้องไปแนะนำก็มีคนรู้จัก อืมใช่ไหม แล้วก็วันนี้ก็ก็คงจะของร้านเจหลีก็แหละ เพราะส่วนมากก็จะซื้อแต่ร้านเจหลีมันอยู่ใกล้บ้านไงแล้วอย่างเราเช็คราคาแล้วด้วยว่าของถูก ของเล่นก็ถูกนะ ของเล่นอย่างสมมติว่าเวลาไปไหนเนี่ย ลูกเราซื้อของเล่น เราจะบอกซื้อร้านเจหลีลูกร้านเจหลีของถูกนะ ต้องเปรียบเทียบราคากันนะลูกนะร้านเจหลีเขาของถูกกว่า ซื้อร้านเจหลีเถอะ อืม เราก็จะหลอกลูกไงพอถึงพอมาพอมาถึงร้านถึงบ้านจริงๆก็ไม่ไปซื้อให้หรอก อืมคือไม่อยากเสียตังค์ก็หลอกลูกไปให้ซื้อร้านเจหลีว่าของถูกกว่า แต่เขาก็ถูกของเล่นเด็กเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยมันก็ถูก ถูกในเกณฑ์ที่แบบว่า อืม ถูกถูกกว่าร้านทั่วไปก็คือประมาณว่า แกคงมี power ในการต่อรองอะนะ อืม อ่าก็คืออันนี้นำเสนอเกลือสปา เกลือสปาตัวนี้เนี่ยนะตอนนั้นนะซื้อช่วงโปรโมชั่นลดราคา แต่ว่าราคาไม่ได้ราคานี้ตลอดนะ ราคาก็จะมีมีขึ้น มีลง มีปีอ่า เดือนนี้ ลดราคาโปรโมชั่น แต่เนี่ยซื้อมาสิบเก้าบาท แต่บางบางบางเดือนก็สี่สิบ สามห้าอะไรอ่ะ แล้วแต่แต่เราก็ดูจังหวะ ถ้าเดือนไหนมันสามห้าสี่สิบเราก็ไปซื้อ แต่ถ้าเดือนไหนสิบเก้าบาทก็ซื้อตุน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 ไว้ เพราะว่าเกลือสปาเนี่ยนะ เป็นอะไรที่แบบว่า อืม เอาเอาเอามาไม่รู้นะ ซื้อมาไว้ขัดขี้ไคลอ่ะ ขัดขี้ไคลตามคอตามขาตามตัว เพราะเรามันเป็นแม่ค้าไง เราต้องขายของตลาดนัดตอนวัน ตอนเย็นๆน่ะ เราต้องขายลูกชิ้นไง อืมทำหลายอย่าง ทำถุงมือเสร็จแล้วก็ต้องไปขายลูกชิ้น อืม แล้วก็ แล้วก็เราก็ขี้เกียจอย่างว่าเนาะขี้เกียจขัดขี้ไคลก็เอาเกลือเนี่ยขัดขัดขัด โอ้ยโอเคนะ ดีเลยพอขัดเสร็จแล้วก็ อ่าไปนอนไม่ถึงว่าอาบน้ำนะอาบน้ำขัดเสร็จแล้วก็ไปนอนโอ้โหแบบสบายตัวแบบสบายตัวโล่งตัวเลยอ่ะนอนสบายหลับสบาย แล้วก็ อีกตัวเอออีกตัวหนึ่งที่จะบอกว่า น่าซื้ออันนี้สิบเก้าบาทนะแต่ไม่รู้ว่าตอนนี้จะจะราคาเท่าไหร่นะตอนนั้นซื้อมาเมื่อสองเดือนที่แล้วอะจากโปรโมชั่นนะสิบเก้าบาท ซื้อตุนไว้เลยตอนนี้จะหมดแล้วเดี๋ยวต้องไป แวบๆดูว่าลดราคาอีกหรือเปล่า ของของเขามันจะมีบูธแบบเครื่องสำอางอะเครื่องสำอาง ไม่เคยซื้อเขาใช้นอกจากลิปมัน เพราะมีความคิดอยู่อย่างหนึ่งว่าเขาเขาชำนาญเรื่องเขาเขาชำนาญเรื่องเกลือไงอย่างเกลือเขาน่ะโอเคเลยแต่เครื่องสำอางอะเขาเขาเพิ่งมาหัดทำอะ เขาเพิ่งมาหัดทำเราก็ไป เลือกใช้แล้วอย่างราคามันก็จะแพงกว่าอย่างเทียบกับของมิสทีนใช่ไหมราคาแพงกว่าของมิสทีนอย่างแป้งเขาตลับละสองร้อยกับสามร้อยอย่างเงี้ยแต่มิสทีนเนี่ยไม่ถึงร้อย นะไม่ถึงร้อยซื้อในซื้อในราคาแบบลดแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ถึงร้อย แล้วคุณภาพเขาของมิสทีนมันจะแบบโอเคกว่าเพราะมิสทีนเนี่ยรู้สึกว่าจะจะชำนาญเรื่องแป้งนะเห็นแป้งออกมาหลายรุ่นมากเลยออกมาแล้วหายออกมาแล้วหายแล้วก็มีรุ่นใหม่รุ่นใหม่ออกมาเงี้ยเลยมีความรู้สึกว่าอืมเขาคงจะแบบว่าแป้งเขาคงจะ work อ่ะเขาก็เลยทำแป้งออกมาเยอะๆไงแป้งออกมาขายเยอะไงคือเหมือนสินค้าตัวไหนขายดีก็ทำออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ยอืมก็เลยคิดว่าถ้าแป้งอ่ะ ถ้าราคาปานกลางอะนะก็ซื้อมิสทีนก็ไม่โอก็ก็ก็โอเคนะซื้อมิสทีนเพราะเพราะทุกวันนี้ก็ใช้ของมิสทีนหรือแป้งตัวนี้อยู่ เดี๋ยวขอก้มลงไปหาแป๊บหนึ่งนะ เครื่องสำอางหายหมดเลยมาที่ชลบุรีคือเก็บหายอะเครื่องสำอางเยอะมากนะแต่ว่าเก็บหายเหลือเหลือเหลือเนี่ยเหลือพวกเนี้ย พวกแปรงพวกอะไรเงี้ยไม่กี่ชิ้นเองเนี่ยแปรงถ้าแปรงหายจะแบบเครียดมากเครื่องสำอางหายเป็นไรเดี๋ยวซื้อมาจะแปรงเนี่ยแบบโอ้โหแบบใช้ดีมาก เนี่ยแปรงเนี่ย ซื้อมาชุดหนึ่งก็ประมาณ สองพันห้าชุดหนึ่งกูจะจะมีครบทุกอย่างเหมือนช่างแต่งหน้าก็คือเหมือนกับเราไปซื้อแบบร้านคือเขามีแบบว่าอะไรนะ อ่าช่วงนั้นอะช่วงอะไรอะ มีเยอะที่จริงเขาจะมีเป็นเซตให้เลยนะเซตเป็นเป็นอะไรอะ พวกช่างแต่งหน้าจะมีแบบกลางมาทีพืชมันจะเป็นเครื่องแป้งนู้นแป้งนี้แป้งนั้นเราก็มาจัดแจงดึงออกหมดเลยแล้วก็มาใส่โถไว้ไงอืมแล้วไอ้นั่นก็หายไอ้ไอ้ไอ้ที่ ใส่แป้งเขาอะของพวกมืออาชีพที่เขา คือคือไปเดินไงแล้วก็เฮ้ยมันถูกอะแล้วแปรงเขาดีอะเราไปเทียบราคากันแล้วอะกับของอย่างสมมติของยี่ห้อ Oriental Oriental นะแปรงอะนิดเดียว อันเดียวราคาสองสามร้อยนี่เป็นเซ็ตเลยเซ็ตมีทุกอย่างครบเลยอะสองพันห้าอุ้ยเราก็ เราก็รีบซื้อเลยอะเพราะว่ามันถูกอะ แต่คนอื่นอาจจะมองว่าแพงแต่สำหรับเราคนที่ชอบแต่งหน้านะ แล้วมันถูกแล้วว่าฟุกอะฟุกอะมันได้ของดีอะรู้สึกของ เอ็ม ที ไอ หรือเปล่าเซ็ตเนี้ย เพราะว่าเหมือนกับว่าเขาตกงานไง <laughs> เหมือนว่าเขาตกงานแล้วเขาก็แบบว่าเขามีพวกอะไรพวกเนี้ยเอามาวางขายไงอืม เราก็เลยแบบเออ ฟุกหรือเปล่าแต่โอเคใช้ดีเลยอ่ะอืม มานั่งซื้อทีละชิ้นทีละชิ้นมันแพงกว่าสองพันห้าอีกนะอืม ก็คือมันเป็นความชอบอะนะแล้วแต่คนบางคนชอบไม่เหมือนกันเราชอบซื้อของพวกเนี้ยเราก็จะซื้อไงอืมคุณ มันคุณค่าอยู่ที่จิตใจราคาไม่ไม่ไม่ ราคาเราก็แบบเออมันเราชอบอะ เราชอบแต่ก็คืออยู่เรากระกะอยู่ที่ประมาณราคาเนี้ยเราก็โอเคซื้อได้เราก็ซื้อแต่ถ้าสามพันสี่พันห้าพันเราก็คงไม่ซื้ออ่ะอืมแต่อย่างพวกเครื่องสำอางอะไรพวกนี้ก็จะไม่ดูของแพงมากนะแต่พวกพวกเครื่องมือพวกนี้โอเคจะลงทุนไงถ้ามันจะนิ่มไงเวลาปัดไปมันจะไม่ระคายหน้ามันจะแบบไม่แสบไม่อะไรไงพวกนี้มันจะโอเคเลยนิ่มมากเลยอ่ะอืม แล้วก็ อย่างพวกแป้งพวกเครื่องสำอางพวกเราก็จะดูที่ราคาปานกลางเนี้ยบางตัวยังอายแชโดว์ตัวนี้ยังไม่เกินเอ่อไม่เกิน หาไม่เจออายแชโดว์ที่รวมเซตตัวนี้ยังไม่ถึงร้อยเลยอ่ะอืม อยู่ไหนวะ หาไม่เจอเดี๋ยวกดจุดก่อนนะ อืมกดตรงไหนอ่ะ อืมเจอแล้วนี่นี่ห้าสิบ แหมมีราคาติดอยู่เพราะส่วนมากจะไม่ค่อยดึงราคาออกอาจจะมาดูว่าราคาเท่าไหร่ห้าสิบเก้าบาทโอ้โหตัวนี้ใช้ดีมากยี่ห้อต้องใช้แว่นอ่าน ใช้แว่นอ่าน ยี่ห้อเอลิซา เฮเลนา เอลิซาเฮโรนาเมจิกคัลเลอร์แลนด์ อืมดูสิเห็นไหมเก่าเก่ามากเลยแต่โอ้โหมีมีครบเลยอ่ะ นี่ไอ ไอ อายแชโดว์ มี blush on มีโอ้ไฮไลท์ดั้งจมูกได้แบบไฮไลท์อะไรพวกนี้มีสีเข้มสีจางนี่ชอบชอบกว่ายี่ห้อที่ซื้อมาจากเน็ตอีกยี่ห้อนั้นมันแพงเหมือนกันนะยี่ห้อซีหรืออะไรเนี่ยแหละอืมแพงอ่ะ รู้สึกจะแพงนะยี่ห้อนั้นอ่ะก็ลองซื้อมาก็เห็นคนที่เขามาแบบสอนแต่งหน้าเขาเขาอืมบอกว่าซื้อมาจากนี่นี่นี่แต่ก็โอเคใช้ได้แต่ถ้าถูกใจคือตัวนี้ห้าสิบเก้าบาทเนี่ยเห็นไหมของถูกไม่จำที่แต่งอยู่ที่หน้าเนี่ยก็ห้าสิบเก้าบาทนะตัวเนี้ยอืม ตัวเนี้ยห้าสิบเก้าบาทดินสอเขียนคิ้วก็ยี่สิบห้าบาท ดินสอเขียนคิ้ว ยี่สิบห้าบาทเนี่ย ยี่สิบห้าบาทแต่ตลาดนัดซื้อมาอืม เขียนแล้วก็ก็จะเจ็บหน้าเหมือนกัน <laughs> มันแข็งไงแต่ถ้าเป็นที่แบบแพงๆหน่อยก็จะนิ่มๆเขียนแล้วก็สบายแล้วก็โอเคเอาแบบตามสภาพปรับตามสภาพที่ใช้ไงพอดีเครื่องสำอางที่นี่ก็หาไม่เจอไม่รู้ไปวางไว้ไหน เยอะเหมือนกัน แล้วก็ เอ๊ะตัวนี้บอกไปอย่างมิทีนตัวนี้เนี่ย ตัวเนี้ยโอเคนะอืมแล้วก็ ตัวนี้ นี่คืออะไรตัวนี้คือแป้งแป้ง แป้ง ยี่สิบเก้าบาทของร้านเจหลีเมเยอร์ก็คือสำหรับคนรุ่นเก่าๆอ่ะใช้แบบ ชุบน้ำแล้วก็ทาแต่ยังไม่เคยลองนะซื้อมาเฉยๆวันดีคืนนี้ว่าจะลองทาดูว่ามันเป็นยังไง แล้วก็ แล้วก็ตัวนี้ที่บอกว่าอืมสุดยอด ชอบมากมิทีนอีกฟากหนึ่งจะเป็นสีแดงอีกฟากสีชมพูยี่สิบเก้าบาทของมิสทีนแต่เจหลีเขาแบบว่าขายเนี่ยคือมันอาจจะแพงกว่านี้นะแต่เจหลีเขาว่าเขาขายราคาแบบ เขาขายได้ยี่สิบเก้าบาทนะแต่ราคาจริงคงไม่ใช่หรอกเขาคงขาย คงสั่งมาเยอะมั้งแล้วก็ <laughs> ลูกค้าไม่ได้เออเขาเรียกว่าไม่ได้โฆษณาอะไรเท่าไหร่มั้งก็เลย คนก็เลยไม่ค่อยซื้อเขาก็เลยมาลดราคาไม่เป็นไรหรอกเขารวย ดูราคาเนี่ยเลยไม่ไม่อยากไม่คือไม่เอาราคาออกไงก็คือจะมาดูว่าราคาเท่าไหร่อะไรยังไงเนี่ยอืม เนี่ยที่ทาที่ทาอยู่ก็เนี่ยตัวนี้เลย ชอบอืม ชอบชอบคือมันมีสองสีไงทาสลับไปสลับมาทาชมพูตัดขอบด้วยสีแดงเงี้ยอืม แล้วก็ตัวนี้นี่พอดีกาวหมดไม่ใช่กาวหมดหากาวไม่เจอ ร้านเจหลีแหละสิบห้าบาทขนตาปลอม <laughs> เออเนี่ยใส่ลองลองใส่ดูแล้วมันก็จะแบบ ตาสวยนะ อืมใส่ออกไปนะมันไม่มีกาวไงไม่งั้นจะแบบเออติดเออ สวยอะ เนี่ยเห็นไหม ตามก็จะแบบเนี่ยเห็นก็จะยาวแบบติดนี่เลยอ่ะอืม อยากใส่แต่ว่าไม่มีกาวหากาวไม่เจอคือกาว หายอืม ก็ ก็คงจะแบบแล้วก็ เกลือก็เกลือก็แนะนำไปแล้วเนาะอืม เกลือแนะนำไปแล้วแล้วก็แป้งแนะนำไปแล้วก็คงไม่มีอะไร เออแล้วก็ตัวนี้ของมิสทีนของมิสทีนมีตัวของมิสทีน อืม ก็คือเหมือนก็เป็น base อะเป็น base ที่ปรับให้หน้าสว่าง ก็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 ทุกก็นี่ก็ใช้อยู่ นี่ก็ใช้อยู่ แปดสิบกว่าบาทมั้งไม่ถึงร้อย ของมิสทีนนะคะตัวเนี้ยอืม เดี๋ยววันนี้คงแค่นี้ก่อนแล้วกันเพราะว่าเขาจะเปิดเครื่องซักถุงมือแล้วไงเดี๋ยวเครื่องมันจะเสียงดังแล้วมันจะฟังไม่รู้เรื่องไงอืมเพราะตอนนี้ก็ซักถุงมืออยู่อืมแล้วก็เดี๋ยวคราวหน้าเปิดแล้ว <laughs> เดี๋ยวคราวหน้าจะ รอรอได้กล้องก่อนแล้วเดี๋ยวจะมา วิธีแต่งหน้ายังไงเพราะว่านี่มันกล้องมันไม่ชัดไงมันไม่ชัดนี่นี่อุตส่าห์ลงแบบเข้มนะพอมาพอมาออกกล้องมารู้สึกแบบ มันมันไม่มันไม่เท่าไหร่อืมมันต้องเปลี่ยนกล้องอ่ะ เนาะต้องเปลี่ยนกล้อง ก็เดี๋ยวคราวหน้าค่อย ค่อยเจอกันใหม่แล้วกันเนาะโอเค ปิดก่อน